โอ๊ยเอามา เอามา
บี ยิ่งตอบมันก็ยิ่งเป็นเรื่องอ่ะ
ไม่เขาจะฟ้องแม่งให้หมดเลย
ทำอย่างกับพวกนั้นมันจะหยุดอ่ะ เขาเข้าใจนะว่าบีเครียดอ่ะ แต่ถ้าบีอยู่เฉยๆไปสักพักเดี๋ยวเรื่องมันก็เงียบไปเอง ตอนเนี้ยเรื่องมันดังอยู่แค่ในกลุ่มศิษย์เก่ามหาลัยอ่ะไม่ได้ดังมากเดี๋ยวคนก็ลืมแล้ว
เออบีก็พูดได้นี่ วินไม่ใช่น้องบีไง
ถึงวินจะไม่ใช่น้องเขาอ่ะแต่เขาก็เข้าใจบีนะ
เข้าใจเหรอ คนที่เกาะที่บ้านกินมาตลอดชีวิตเนี่ยนะ เข้าใจเหรอ
พูดแรงไปปะ
ไม่แรง ถามจริงๆครั้งสุดท้ายในชีวิตที่ทำเพื่อคนอื่นเมื่อไหร่เหรอ เห็นที่ผ่านมาทั้งเพื่อตัวเองทั้งนั้นเลยนี่ ใช่ปะ
เฮ้ยเขาว่าบีกำลังพานอยู่นะเนี่ย
ไม่ได้ผ่าน ถ้ายังใช้บัตรเขาเติมน้ำมันอยู่ อย่ามาสั่ง คืนนะ
ไม่ให้ผมไปส่งจริงๆเหรอครับ
ใกล้เวลางานแล้วอ่ะ เป็นตำรวจไปสายไม่ดีนะคะ
แล้วเมื่อไหร่คุณจะบอกพี่คุณเรื่องผมสักที ถ้าคุณบอกพี่คีนเนี่ย ผมอาจจะช่วยพูดเรื่องที่คุณจะลาออกไม่แน่เขาจะไม่โกรธคุณก็ได้นะ
ไม่ได้ค่ะ ช่วงนี้พี่คีเขาสภาพจิตใจย่ำแย่ค่ะ หลังจากที่พี่นัทเสีย ฉันไม่อยากให้มีเรื่องอะไรไปกวนใจเขา
เรื่องผมเนี่ย ถือเป็นเรื่องกวนใจเขาหรอครับ
ไม่ใช่นะคะ คือ ฉันไม่ได้จะหมายความอย่างนั้นน่ะ ขอเวลาฉันหน่อยนะ นิดนึง นะ
ได้ครับ ผมรอได้ แต่ว่า ถ้ารอนานเกินไป มันก็อาจจะมีน้อยใจกันบ้างนะครับ ไม่รู้ว่า จะมีรางวัลให้หรือเปล่า
มัดจำไว้ก่อนแล้วกัน
ได้เลยครับ ถ้างั้นเดี๋ยวคืนนี้เนี่ย ผมมารับรางวัลเต็มๆนะครับ
ไปได้แล้ว ไปเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันคืนนี้นะครับ
มากกว่าทุกความเสียใจ ที่เคยได้เจอ ก็ไม่น่าไปไว้ใจ คนอย่างเธอ